พี่มิว
โอ้ฝนตกเหรอครับ จะมีใครไปแกลเลอรี่ต่อ ไว้รอดูทางไทยตอนแรกด้วยนะครับผม
พี่มิวแล้วสรุปเมื่อวานล้างจานเป็นไงบ้าง
เออเพิ่งได้ดูเมื่อเช้าเองครับ
ไม่จริงอ่ะ
แล้วล้างเสร็จไหมสรุป
ต้องรอดูต้องรอดู บอกไม่ได้กี่ take เหรอจำไม่ได้แล้ว
เค้กเดียวผ่านเปล่า
ผมไม่ใช่ take เดียวนะ
ล้างจานนะแต่ไม่มีฟองเลยอ่ะว่ะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
พี่มิวส่งโจ๊ก พี่มิวส่งโจ๊ก
ชุดวันนี้เป็นไงบ้างครับผม
หล่อมาก
จริง ดีมากค่ะ
น่ารัก
ครับผม
ทำบ่อยๆนะ
ทำบ่อยๆนะ
ชาผูกจุก
ก็อยากตัดผมแล้วอ่ะ
ตรงนี้ทางเข้าอะค่ะเดี๋ยวเราขยับมา พี่มิวระวัง พี่มิวแก้มส้ม เดี๋ยวขอตรงนี้มูฟนิดนึงนะคะรถมาแล้ว
ได้ค่ะ
นะคะมาแล้ว
ค่ะ
มาค่ะมาเลย
เจอกันนะครับทุกคน วันนี้ขอบคุณมากเลยนะฮะ
โทษนะคะโทษนะคะขอทางหน่อยนะคะ
เดี๋ยวเจอกันนะครับ